ความสุขในชีวิตเนี่ยจะเกิดมีขึ้นได้เนี่ยพระศาสดาบอกว่าเราจะต้องมารู้ความจริง
ขอรับ
ของธรรมชาติ
ความจริงอะไรพระคุณเจ้า
ความจริงของธรรมชาติที่ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องรู้เนี่ย ก็คือเรื่องของอริยสัจสี่และเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่พระศาสดาบอกว่า ถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะของเราอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรก่อน
ดับไฟขอรับ
ดับไฟพุทธเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน
อ๋อนั่นยังไม่สำคัญเท่ารู้อริยสัจสี่ขอรับ
อ่า ใช่เร่งด่วนขนาดนั้นนะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อริยสัจสี่เนี่ย ชีวิตของเราจะ ดีอย่างที่สุด
ขอรับ
นะความทุกข์ในชีวิตเนี่ยมันจะค่อยๆดับไป
ขอรับ
ความทุกข์เรียกว่าจะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำการฝึกหัดการศึกษาการประพฤติปฏิบัติ
อย่างทุกข์นี่คืออะไรพระคุณเจ้า
อืม ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระศาสดาให้เราเนี่ย รู้จักมัน นะ ทุกข์เนี่ยบรรยายไปได้พระศาสดาบอกอเนกปริยายนะ เช่น ความไม่พอใจนี่ก็เป็นทุกข์การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจนะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ความเจ็บ
ขอรับ
นะความชราภาพนะการตายนะ การ ต้องเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ของคนในโลก
ขอรับ
มีทุกระดับเลยแจกแจงไปได้เยอะมาก นั้นพระองค์ก็จะจะบอกวิธีแก้
ขอรับ
นะด้วยการรู้จักเหตุรู้จักความดับของมันจะดับยังไงแล้วก็บอกวิธีความวิธีที่จะดับทุกข์เอาไว้
ขอรับ
นะนี่คือสิ่งที่เราต้องศึกษา
ขอรับ
ใครมารู้ตรงนี้เพราะพระองค์เรียกว่าเธอมีวิชาแล้ว
แต่นี้เวลาที่เกิดทุกข์ขึ้นมาพระคุณเจ้าอย่างคนทั่วๆไปเวลาเกิดทุกข์อย่างถ้าผู้ชายเกิดทุกข์ขึ้นมามีเรื่องราวทุกข์ร้อนขึ้นมาก็บอกเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อืม อืม อืม
เดี๋ยวไปกินเหล้ากันดีกว่า
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวไปกินเหล้าไปฟังเพลงไปเที่ยวกันก่อนผ
อ่าฮะ
ู้หญิงก็บอกพอมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรขึ้นมาในใจโอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไปกินข้าวกันดีกว่าไปช้อปปิ้งดีกว่าคือทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้แล้วว่าเฉพาะหน้ามีต่อหน้าแต่ไม่เอา
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อืม
ทิ้งเลยลืมซะดีกว่าอย่างนี้ถูกไหมพระคุณเจ้า
อ่าอย่างนี้ยังไม่ถูกต้องนัก แต่มันเป็นความคิดของปุถุชน
ขอรับ
มันเป็นความถูกต้องของปุถุชนที่จะคิดอย่างนั้น
ขอรับ
พระศาสดาบอกว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมเมื่อทุกขเวทนา เกิดขึ้นกระทบจิตแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้วิธีดับตามที่เป็นจริง นะย่อมน้อมนึกไปถึงกามสุข นะอ่าเพราะนั้นก็ใช่เลยไปหาอาหารกินไปช้อปปิ้งไปหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
อ๋อ อ๋อ
นั่นคือวิธีทางออกของปุถุชน
ขอรับ
นะผู้มิได้สดับในธรรมซึ่งมันไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาความทุกข์นั้นไปได้อย่างถาวร
ขอรับ
อาจจะดับได้ชั่วคราวกลับมาเจอก็ทุกข์อีกนะส่วนอริยชนเนี่ย ผู้ได้สดับในธรรมจะ รู้วิธีดับความทุกข์อย่างถูกต้อง
ขอรับ
นะด้วยการเข้าไป อ่ารู้จักมันนะรู้จักละเหตุเกิดของมันนะรู้จักความดับของมันและค้นคว้าหาวิธีดับเดินตามวิธีดับอย่างถูกต้อง
ขอรับ
อย่างนี้
ฟังเป็นขั้นเป็นตอนดีเลยอย่างน้อยรู้อย่างหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดทุกข์ขึ้นมาในจิตใจให้รู้จักทุกข์ซะก่อนให้รู้ทุกข์
อือฮึ ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
รู้แล้วว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้ตอนนี้พอรู้เสร็จต้องไปรู้อะไรต่อพระคุณเจ้า
ใช่ อ่ารู้วิธีการที่จะอ่าละมัน
ขอรับ
นะว่าเหตุเหตุเกิดของมันเนี่ยมาจากอะไร
ขอรับ
อย่างนี้นะอ่าแล้วต้องรู้ว่าความทุกข์เนี่ยมันดับไปได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไร
ขอรับ
นั้นถ้าเราไป อ่าใช้วิธีแบบปุถุชนทั่วไป พระองค์บอกว่าเราจะเพลินไปกับความสุขนั้นๆต่อ เรียกว่าราคานุสัยย่อมนอนตามบุคคลนั้น
ขอรับ
อ่านั้นบุคคลนั้นเนี่ยก็จะทิ้ง นะราคานุสัยคืออนุสัยคือความเคยชินต่อสุขเวทนาไม่ได้
อ๋อ
อย่างนี้อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อย พอมีทุกข์อันนึงก็ไปหาสุขอีกอันนึงโดดจากสุขอันนึงพอมันหมดสุขอันนั้นไปก็ไปหาสุขอันใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ทุกข์ไม่เคยถูกแก้ไขดังนั้นจิตใจและความรู้สึกในตัวไม่เคยถูกปรับปรุงเพราะฉะนั้นรู้จักทุกข์ให้ชัดเจนซะก่อนว่าทุกข์มันเป็นอย่างนี้ล่ะแต่นี้พอรู้จักมันเสร็จต้องมารู้ว่ามันเกิดได้อย่างไร
ใช่ อือฮึ ถูกต้อง อือฮึ อ่า ใช่ใช่
ที่เรียกว่าสมุทัยใช่ไหมพระคุณเจ้า
ใช่ถูกต้อง
ขอรับตอนนี้คำว่าสมุทัยจริงๆมันหมายถึงอะไร
นะ สมุทัยเนี่ย อ่าก็คืออ่าโดยนัยยะเนี่ยจะหมายถึงเหตุ เหตุที่เกิดแห่งทุกข์นั้นๆก็ได้
ขอรับ
หรือหมายถึงการปรากฏขึ้นของกองทุกข์นั้นก็ได้ นะ
ขอรับ
เช่นมีคนถามพระศาสดาว่าอ่า คำว่าสมุทัยสมุทัยเนี่ยหมายถึงอะไร พระองค์ก็บอกหมายถึงการปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ทั้งห้า หมายถึงการปรากฏขึ้นแห่ง
อืม
รูปนามทั้งหลายเนี่ยนะนี่ก็มุมหนึ่งหรือว่าเราเนี่ยเข้าไปหาว่าไอ้ความทุกข์อันเนี้ยมันมีเหตุมาจากอะไร เช่นเอ่อเสื้อผ้าเราขาดเราเสียใจ รถเราหายเราเสียใจเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร นะเพราะเรามีใจไปผูกพันกับมันหรือเปล่าต้องหาสาเหตุอย่างเนี้ยอ่าและหาวิธีแก้อย่างถูกต้อง
ขอรับ ขอรับ
อือฮึ
นั่นคือตัวสมุทัยแต่สมุทัยที่เรารู้รู้รู้จักกันเนี่ยที่โดย
ใช่ อือฮึ
โดยทั่วทั่วไป
อ่าฮะ
ก็คิดว่าเอ่อเป็นตัณหา
อ่า
ถ้ามีความอยาก
อ่าอันนั้นก็ถูกต้อง
ความ ขอรับ
เป็นนัยยะที่ที่สั้น
ขอรับ
นะแต่นัยยะเต็มๆของพระศาสดาก็จะ พูดสายปฏิจจสมุปบาท
ลึกซึ้งและกว้างกว้างขวางกว่านั้นเยอะมาก
ลึกซึ้งเลย อ่าวงรอบการเกิดเนี่ยเข้าไปว่าลำดับขั้นการเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ขอรับ
นะอย่างละเอียดเลยตั้งแต่ความหลงลงมาไล่มาจนกระทั่งทุกข์ถึงที่สุดของมนุษย์คือความตาย
ขอรับ
นะอาจจะ มีเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนมาเรื่อยๆอย่างนี้
ขอรับ เมื่อกี้พระคุณเจ้าพูดในตอนต้นว่าการปรากฏขึ้นแห่งขันธ์ทั้งห้าก็ใช่การปรากฏขึ้นจากนามรูปนั่นก็ใช่
อือฮึ ใช่ ใช่
แล้วก็การ เกิดวงรอบของปฏิจจสมุปบาทก็ใช่
ใช่
ตัณหาก็ใช่
อ่าฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นพุทธวจนะทั้งสิ้น
ใช่ถูกต้อง
เป็นความลึกซึ้งทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วเราเรารู้สมุทัยแล้ว
อือฮึ
แล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันต่อพระคุณเจ้า
เอ่อ สมุทัยเนี่ย พระศาสดาบอกว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยต้องรีบละมัน
อ๋อสมุทัยนี้ต้องละ
ต้องละ
ไม่ใช่ละทุกข์
อ่าฮะ
ละที่สมุทัย
ละที่สมุทัย
ขอรับ
ตัวทุกข์มันจะดับไปเองนะ
อืม
ตัวทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้ ต้องรู้จักมัน
นั่นคือละที่ตัวสมุทัย
ละที่ตัวสมุทัย
ขอรับ ตอนนี้มาพูดถึงทุกข์สมุทัยก็มีนิโรธ
อ่าฮะ
นิโรธนี่คือความดับใช่ไหมพระคุณเจ้า
ใช่ นิโรธก็จะเป็นความดับทุกข์ คือเราต้องรู้ว่าความทุกข์เนี่ยมันดับไปได้นะ แล้วรู้ รู้วิธี อ่า รู้หนทางความดับมัน เช่นว่า เอ่อ อย่างเราขับรถไป ใช่ไหม แล้วรถมันเสีย ทุกคนจะลงจากรถมาแล้ว เอ๊ะ มันเสียเพราะอะไร
ขอรับ
เพราะทุกข์มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอรับ
อ่า พอไปดูว่า เอ๊ะ อ้าว รถคันนี้เสียเพราะว่า อ๋อ หัวเทียนมันเสีย เดี๋ยวไปซื้อหัวเทียนใหม่มาเปลี่ยน ก็จบแล้ว
ขอรับ
เราก็ค่อยเจริญมรรค คือเดินไปซื้อ แล้วก็เอามาเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตัวความดับทุกข์เนี่ยต้องรู้จักก่อนว่า อ๋อ มันจะดับได้เพราะอย่างนี้
จะดับได้เพราะเหตุผลนี้
อ่า เพราะเหตุผลนี้ แล้วก็ค่อยเจริญมรรค เดินตามเหตุผลนั้นที่เรารู้เนี่ย มันก็จะได้ดับทุกข์ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นนิโรธนี่จึงมาก่อนตรงนี้
อย่างนี้อือฮึ อ่าฮะ อ่านิโรธจึงต้องมาก่อน
ให้เห็นรูปร่างนิโรธก่อนและจะไปถึงนิโรธยังไงถึงวิ่งไปหามรรค
ใช่ วิ่งไปหามรรคถูกต้อง
นี่จึงได้ถูกกำหนดไว้ว่าทุกข์ต้องถูกกำหนดรู้ซะก่อน
ใช่ อือฮึอือฮึ
ต้องกำหนดรู้เมื่อรู้ว่าทุกข์รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ไปหาซิว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์คือตัวสมุทัยนั่นเอง
ใช่ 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 อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ละเลิกที่สมุทัยนั้นเสีย
ใช่
และเมื่อละเลิกสมุทัยนั้นเสียเรียบร้อยตัวทุกข์มันจะดับไปเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
มาที่นิโรธเหมือนกัน
อือฮึอืม
ความดับสนิททั้งหลายนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่
ต้องไปหาที่ตัวมรรค
อือฮึ อือฮึ
วิ่งไปหาที่มรรคมาที่มรรคมรรคมีองค์แปดเคยได้ยินพระคุณเจ้าอยากให้พระคุณเจ้าได้พูดถึงสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรขอรับ
ใช่ อ่าฮะ อืม เอ่อ มรรคมีองค์แปดเนี่ย จะพูดขยายก็ได้
ขอรับ
เยอะก็ได้ จะพูดย่อก็ได้ สมมุติว่าจะพูดในให้ครบแปดตัว
ครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ การมีความเห็นที่ถูกต้อง
ขอรับ
เห็นอะไรเห็นเกิดดับ แค่นั้นเอง สัมมาสังกัปปะ คิดถูกต้องคิดยังไง พุทธเจ้าบอกทิ้งความคิดอกุศลทั้งหลายนี่คิดถูกต้อง
ขอรับ
สัมมาวาจา พูดจาถูกต้อง สี่อย่าง ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด
ขอรับ
นะ สัมมากัมมันตะ ก็คือปฏิบัติศีลห้าสามข้อแรก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม
ขอรับ
นะ สัมมาชีวะ พุทธเจ้าก็ตรัสไว้สั้นๆ คือเลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียน
ขอรับ
นะ สัมมาวายามะ ก็คือเพียรที่จะละอกุศล แล้วก็เพียรสร้างกุศล
ขอรับ
นะ ส่วนสัมมาสติก็พยายาม อ่า เอาสติมาระลึกได้ ถึงกายเรา ถึงเวทนา ถึงจิต ถึงธรรม สี่อย่าง เวทนาให้ตั้งอยู่กับอุเบกขา จิตอยู่กับผู้รู้ เห็นธรรมก็คือเห็นความไม่เที่ยงจางคลายความดับไปอย่างนี้
ขอรับ
ส่วนสมาธิพระองค์ก็ตรัสว่าให้ทำฌานหนึ่งสองสามสี่นะ
ขอรับ
ชื่ออาจจะดูยากแต่จริงๆพอไปดูวิธีแล้วเนี่ยไม่ยากเลยแค่ละอกุศลในใจ ก็จะได้ความสงบระดับที่หนึ่งที่เรียกว่าฌานหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
ขอรับ
ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร
ขอรับ
นี่คือ แปดข้อแปดองค์แต่ถ้าพูดย่อเหลือสามก็คือศีลสมาธิปัญญา
ครับ
ถ้าพูดย่อลงไปเหลือสองพระศาสดาก็บอกสมถะกับวิปัสสนา จิตนิ่งวิปัสสนามีปัญญาเห็นความจริงคือเห็นการเกิดและการดับสัจจะของโลก แค่นั้นเอง
ครับ
พอแล้วมรรคแปด